เอ๊ะชุดเกาะมีชุดเกาะยัง แรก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  เดี๋ยวกูสาย support ให้มึงสายเปิดไป เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด เก็บรองเท้าดิ แป๊บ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 นึงพามา แป๊บนึงกลับบ้านกันไปเอ๊ะ คุยภารกิจก่อน ตรงนี้ เนี่ยกูก็จะได้ที่ อัพมาเฮ้ยมึงอย่าไปกดอันอันที่สามนะรีรีรี status skill เนี่ย เอาไว้แบบช่วงที่แบบว่ามึงอยากเปลี่ยนสายหรือว่าเล่นเล่นอะไรหรือว่ามึงอัพผิดอ่ะค่อยมาอัพไปตรงนี้ใหม่ อย่าไปกดนะอย่าไปกดนะอันที่สามอย่าไปกดเด็ดขาดเลยนะ มึงคุยมึงคุยกับมันหรือยังอ่ะ
Hello.
เอออันที่สามอย่าไปกดนะเอาไว้เอาไว้เอาไว้ re skill มันจะอัพใหม่หมดเลยอะ re skill ท่ากับไอ re skill ไออัพ strength อะไรพวกนั้นเออ อืม re skill หมายถึงว่า re skill นี่ไง เวลามึงเล่นอะไรอ่ะ นึงนะกูหาของก่อน